วิว วรรณรทเช็คอินย่านอิแทวอน ถือเป็นนางเอกสาวสวยเบอร์ต้นๆของช่องวัน สามสิบเอ็ด เลยก็ว่าได้สำหรับวิว วรรณรท สนธิชัย ซึ่งเธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพักแล้วมีแฟนๆติดตามผลงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ฮอตและโด่งดังไม่ไหว และก่อนหน้านี้หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของสาววิว ก็จะเห็นว่าเธอนั้นได้เช็คอินเที่ยวย่านอิแทวอนประเทศเกาหลีใต้ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานที่นั้นเกิดเหตุการณ์สุดระทึก มีคนจำนวนมากหมดสติและเสียชีวิต ซึ่งกำลังมีการจัดงานฉลองเทศกาลฮาโลวีนประจำปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทำให้แฟนๆหลายคนต่างอดเป็นห่วงสาววิวไม่ได้ ว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า ล่าสุดสาววิวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแจ้งข่าวผ่านทาง ไอ จี Story พร้อมกับร่วมไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปาร์ตี้ที่อิแทวอนด้วย ระบุว่าวิวปลอดภัยดีนะคะ ตอนนี้กลับถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไป และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ โล่งใจไปสาววิวปลอดภัยดี